ดีทุกคนจ้ะ วันนี้ฝนอยากกินผัก พาเฮ็ดน้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มกินกับไอ้ เอิ้นหยังอะ ปอเปี๊ยะสดสลัดโรลบ่ ฝนใส่น้ำตาลช้อนประมาณนี้นะจ๊ะ อาจสิช้อนแกงเลยนะ 6 ช้อนเลย แล้วก็น้ำ 1 ถ้วย 1 ถ้วยน้ำซุป ฝนลักใส่ไปแล้วจ้ะ สาม แล้วก็ใส่เพิ่มสามแล้วน้ำตาล แล้วก็น้ำ ใส่เกลือจ้ะ ปรุงรสด้วยเกลือ เดี๋ยวเกลือละลายแล้วฝนก็สิเหยาะน้ำส้มสายชู ใส่ช้อนนะจ๊ะ สองรอบ แล้วก็น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะแต่บ่เต็ม น้ำตาลที่ฝนเคี่ยวแล้วฝนพักให้มันเย็นแล้วนะจ๊ะ จะใส่พริกป่นเลยจ้ะ พริกป่นอะไรสั่น ใส่พริกลงไป ใส่พริกป่นก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ ถั่วบดใส่ลงไป ผักชีเราลงไปเลย ผสมให้เข้ากัน เรียบร้อยจ้ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสลัดโรลนะจ๊ะ ฝนได้ลูกชิ้นลวกจ้ะ แล้วก็มีกุ้งกำลังคั่วอยู่ ฝนปลูกไว้อยู่ในล้อรถ <laughs> อยู่ในวงล้อรถ อ้ายเพิ่นเฮ็ดไว้ให้จ้ะ สบายฝนเลยล่ะ มีหม่องปลูก งามขนาดเลย ฝนผสมปุ๋ยก่อนนะจ๊ะเนี่ย เอาเศษอาหารนะเนาะ มาคลุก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  มีแต่ยอดอวบๆ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มาจ้า ฝนเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท้องฝนเริ่มฮ้องแล้ว มื้อเช้านี้กินข้าวแค่หนึ่งทัพพีนะจ๊ะ กับผัดผัก แล้วตอนนี้ก็เป็นเมนูกินผักอร่อยจ้ะ ปอเปี๊ยะสดเนาะ หรือบ่ก็สลัดโรล แล้วแต่สิเอิ้น เอิ้นได้เบิด ฝนมีลูกชิ้นไก่จ้ะ เป็นลวกเอา แล้วก็กุ้งก็ลวกคือกัน แต่ว่าฝนคั่วกุ้ง เว้าผิด คั่วกุ้ง แล้วก็มีแผ่นแป้งค่ะ แผ่นแป้ง แต่มันเป็นแผ่นใหญ่นะจ๊ะ เป็นแผ่นใหญ่ นี่แผ่นใหญ่แล้วฝนมาหักเอา หักเอาเหลือส่ำนี้ แผ่นปอเปี๊ยะสด เตรียมน้ำมาแช่พร้อมอย่างดีจ้ะ แล้วเราก็แช่ลงไป มาเด้อจ้า ฝนขออนุญาตก่อน มื้อนี้มื้อที่สามแล้ว ที่หิว แต่ไม่ได้กิน <laughs> กลืนน้ำลายแล้วฝนนะ ฝนขอกินลูกชิ้นก่อนง่ายๆนะ แล้วก็ผัก ผักนี่ฝนหั่นมาพร้อมเลย มันมีอะไรบ้าง แตงกวานะจ๊ะ อยากกินผักหยังก็ใส่ลงไปได้จ้ะ ใส่ได้เบิดเลย ผักแพวไว้ทีหลัง แล้วก็น้ำจิ้มราดจ้ะ นี่ ราดหน่อยก็แซ่บหน่อย ราดหลายก็แซ่บหลาย ห่อเป็นคำๆแบบนี้จ้ะ ยัดเข้าไปเลย เอา ใช่ มาเด้อจ้า กินผักนำฝน ผักกาดหอมฝนมันบ่ใบใหญ่นะจ๊ะ มันใบน้อยๆจังซี้ มันก็เลยหั่นเลย ถ้าเกิดมันใบใหญ่ เฮาก็ห่อได้ ห่อง่าย คำนี้ฝนขอเป็นกุ้งกัน กุ้งวาง ใบผักแพว วางทั้งยอดเลยจ้ะ <laughs> ผักนี่จักหน่อย แตงกวาหนึ่งชิ้น ต้นหอมปะ อ่ะ ผักชีหน่อยหนึ่งจ้ะ มาถึงมันสิยัดไว้แล้วมัน ผักมันใบน้อยนะจ๊ะเนาะ มันอันกินยากจักหน่อยหนึ่ง อ่ะ ฝนขอพันก่อน เพราะว่าอันนี้แผ่นแป้งฝนนะ มันนิ่มแฮงเลยจ้ะ มันห่อบ่ได้ แม่มอด เอ้ย แล้วก็จุ่มแล้วจ้ะ มันกินได้จังซี่ แม่มอด เดี๋ยวอันนี้ย่อยใส่ตา เอ้ย <laughs> เอาตอกตั้งหัวคนไว้ก่อน มันกินบ่ได้เลยอะ จะกินกุ้งวะ กินได้บ่ คือแมวกินกุ้งได้บ่ แต่ปลาทูมันกินได้นะจ๊ะเนาะ เอาลงไปแล้ว ลงไปก่อนไป เดี๋ยวแม่กินคำนี้ก่อน เดี๋ยวแม่ไปป้อน แข็งๆ สิห่อได้ เดี๋ยวฟ้าวห่อกัน เอามอดมาก่อกวนฝนคักละ โอ้ ผักแพวห่อเมี่ยง คือคักจ้ะ ราด ราด อันนี้มันยังแบบยังบ่นิ่มแฮงเลยเข้าปากไปแล้วก็นิ่มเอง ผักบ่สะใจจ้ะ เพิ่นอันนี้ให้มันกัน เพิ่นอยาก อ่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่ฉีกเล็กก่อนลูก มาทางนี้มา มาทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้ <laughs> มา มา อ่ะ กินนี่กัน อ่ะ เพิ่นอยากกินน้ำอ่ะ กินเป็นบ่ล่ะ โอ้ย กินเป็นเสยจ้ะ ผมบ่รู้ว่าเพิ่นให้แมวกินกุ้งบ่ได้จ้ะ ปลาทูเพิ่นก็ยังกินได้เนาะ น่าจะกินนี่ได้แหละ เพราะว่าผมบ่ได้ปรุงหยังเลย ฝนก็แค่คั่วซื่อ มื้อนี้ฝนมีแต่น้ำ อันนี้มันนิ่มคักแล้ว หาใบผักฮองกัน มันใบผักมันก็เป็นจั่งซี้เนาะ <laughs> ผักแพวจ้ะ ใส่เป็นยอด ฝนยำก้านเลยจ้ะ เล่าปันงัวเพิ่นละฝนนะ ผักเพิ่มอีกจักหน่อย แตงกวา แตงกวาใส่ในกรอบดีๆ แต่เวลายำกับๆ ปาดหลายบ่ได้นะ มันสิหล่น อ่ะ อ้าปาก คนป้อนเลยตอนนี้ ยุ้มๆ เลยจ้ะ <laughs> อ่ะ จิ้มจักหน่อยหนึ่งนะ เอา ขอโทษจ้ะ ลืมข้าวเดี๋ยว มันยังอยู่ หืม มาแล้วแต่ ฝนมันนานลูกชายฝนนะปะเนี่ย มาเด้อจ้าแซ่บบักคักเด้อ ห่อทั้งมวลทั้งแซ่บจ้ะ นี่จุ่มไปจั่งซี้แล้วเอาขึ้นมาห่อเลยได้จ้ะ แล้วมันก็นิ่ม กุ้งกัน เอา กุ้งต้องใส่ผักแพรวนะดับคาวได้ดีขนาดใดผักแพรวกับ อันนี้จะมันเข้ากันแฮงอย่าว่าเราอีกกัน ต้นหอมใส่น้ำด้วย แล้วก็พันๆ <laughs> เอาตามความสะดวกเลยจ้ะ กินได้แนวใดก็ได้ หยอดลงไปหม้องกลางจ้ะ นี่ แซ่บจ้ะ ลูกชิ้นก็แซ่บ เมนูนี้สิกินให้แซ่บนี่ต้องน้ำจิ้มนะเบาดอกแต่ผัก ล้นคำละมันห่อบ่ได้มัน เล็กๆเหลือเกิน โทรศัพท์แม่หล่นนะ ผักแพรวจ้ะ โอ้ คำหา <laughs> คำหาใส่มะเขือเทศนำ คำนี้ใหญ่ๆหน่อย เอา น้ำจิ้มหยอดลงไปในหูเลยจ้ะ นี่ อยากแซ่บๆก็ใส่หลายๆ น้ำจิ้มสูตรง่ายๆ ฝนเฮ็ดแบบง่ายๆนะจ๊ะ มันมีหลายอย่าง มันมีหลายสูตรอยู่ ใส่น้ำตาลทรายแดงแหน่ ใส่น้ำตาลปี๊บแหน่จ้ะ นี่ฝนก็เฮ็ดแบบสูตรหาง่ายในครัว ฝนมักคักอะ เชื่อบ่ฝนนั่งกินอยู่นี่ผักเบิดกล่องนี้ได้เลย เชื่อฝนเลย ฝนบ่ตั๋วดอก ผักแพว ผักแพวต้องเข้ากันกับอาหารทะเลจ้ะ มันดับคาวได้ดี กับลูกชิ้นก็เข้า กับฝนว่าเข้าหมดอ่ะ มันเข้ากับน้ำจิ้มอันเนี้ย โอ้ย เหี่ย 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 เดี๋ยวถ้าอีกจักมื้อล่ะ ฝนชั่งน้ำหนักก่อน ว่าฝนกินแบบเนี้ย แล้วฝนลงบ่ เช้าฝนก็กินข้าวจะเป็นบางมื้อ บางมื้อฝนก็กินข้าว แต่กินบ่หลายนะ ตอนเช้า แตงกวา ใส่ลงไปมันหยำกรอบๆดีจ้ะ กะราดน้ำจิ้มนะ ฝนพอสิอยากซดน้ำจิ้มบ่ล่ะจ้ะ ฝนมัก แล้วก็ถืออยู่นี่ ห่อไว้ปุ๊บ ก็เว้าจักหน่อยจ้ะ เว้าจักหน่อยปุ๊บ แป๊บเดียวมันก็นิ่มเลย กินได้ ถ้ามันบ่นิ่ม ขายมันไปนิ่มในปาก เอาเหนียวผักไว้ข้างนอกกัน ผักแพว ผักแพวเนี่ย เด็ดเป็นยอดกับใส่มันเบิดเลย ยำมันคักๆ จ้ะ แล้วก็นุ่งผ้าให้มันนะ แล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจ้ะ โอ้ อ้วน บักพริกมันสิย้อยใส่ตาเว้ย ตาลูกบอล คำใหญ่หลายกะตาตี มากวนแต่กันนะเว้ย เหลือจากคันเพิ่นอยู่บ้านน่ะ เพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะ กวนตลอด ป๊า ฝนหงกะเบิ่งเวลานะจ๊ะ เมนูนี้มันก็กินใส่เวลานะจ๊ะ นั่งกินไปเล่นไปเนาะ ฝนหงกะเบิ่งเวลามันพลาดไปได้แล้ว เวลากะโดนคักแล้ว เดี๋ยวฝนขอคำนี้ก่อนจ้ะ คำนี้แล้วก็สิหนีจากแล้ว หนีจากไปลักกินผู้เดียว <laughs> ผักแพว ใส่แตงกวากัน พอได้หยำกับกับกับคำหา น้องท้องฮ้องเฮ็ดหยังบัดนี้ กินอยู่เด้อ จุ่มเลยจ้ะ มันแผ่นน้อยเนาะ มันแผ่นน้อยหรือฝนใส่ผักหลายก็บ่จัก จิ้มแบบซี้ คักๆ เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้า แต่คลิปนี้ฝนขออนุญาตไปก่อน ไปนั่งกินคนเดียวจ้ะ เวลามันไปไกลแล้ว แต่หายังบ่ได้อิ่มอยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมเฮ็ดกินนะจ้ะ เมนูกินผักแซ่บ ผู้ใดกำลังแบบอยากคุมอาหาร อันนี้กินเยอะก็อ้วน <laughs> ไปแล้วค่ะ